สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้ำครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นแล้ว หรือว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมเป็นคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปออกรายการทีวี เมื่อเกือบ สิบ ปีที่แล้วนะครับพี่น้อง แล้ว เป็นเส้นทางก่อนจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้เป็นเส้นทางที่น่าทึ่งมาก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคยกวาดรางวัล ระดับประเทศนะครับ แล้วก็รางวัลระดับภาค สาม ปีซ้อน เป็นแชมป์สามปีซ้อนเบิงพี่น้องครับว่ากว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้น้องไม่ใช่ว่าเออปุบปับเพิ่งมามีความสามารถปุบปับเพิ่งมีพรสวรรค์บ่แม่นครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนมีแววมีพรสวรรค์มาตั้งแต่น้อยๆแล้วครับ มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เด็ก จนมาถึงมื้อนี้บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงเก่ง ถึงเก่งขนาดนี้เพราะว่า โอ้โห สมัยน้อยๆก็ยังเก่งครับ อ่ะบ่าวโจ้ดีไซน์ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่มีหลายๆ คนก็เอามาลงเนาะในช่องทางต่างๆ แต่ล่าสุดได้ไปเห็นอยู่ในแอปดำนะครับ เป็นต่อต่อความดังไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะครับ ประวัติไม่ธรรมดา เส้นทางของอีหลากว่าจะมาถึงวันนี้ ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะขออนุญาตเปิดคลิปนะครับผมเป็นคลิปของทางช่อง เอ็น บี ที เนาะช่อง สิบเอ็ด ตั้งแต่สมัยก่อนพุ่นครับพี่น้องครับ ไปฟังพร้อมกันนะครับ
นะครับสวัสดีทั้งสองคนนะครับ ไปแข่งที่บุรีรัมย์มา มีคู่แข่งน่ากลัวไหมครับคุณครู
ก็เยอะอยู่นะคะ ในภาคนะคะมีอยู่
ครับ
อ่าน้องคนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง
เอาไปต้นเลย
ไปชนะเลิศการประกวดร้องเพลงในงานศิลปหัตถกรรมระดับประถมศึกษานะครับซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
ครับ อืม
ที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ พร้อมด้วยทางคุณครูผู้อ่าคุณครูที่ดำเนินการฝึกสอนนะครับ คุณครูนภาพรอุ่นชัยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าน้องรัตนาพรหอมหวนนะครับสวัสดีทั้งสองคนนะครับ
ครับผม ป้าสมัยก่อนอีหลายังน้อยๆอยู่พี่น้อง
ไปแข่งที่บุรีรัมย์มามีคู่แข่งน่ากลัวไหมครับคุณครู
ก็เยอะอยู่นะคะ ในภาคนะคะมีอยู่ หกสิบกว่าโรงนะคะ
หกสิบกว่าโรงเรียนนะฮะในแต่ละภาคแข่งขันกันระดับประเทศเลยใช่ไหม
ค่ะ ใน ในระดับประเทศค่ะ
อ
โอ้แสดงว่าไปเยอะมาก
ืมแข่งระดับประเทศ
กว่ากว่าที่เราจะได้น้องคนนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะชื่อเล่นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเข้าไปทำการแข่งขันเนี่ย
ค่ะ
เริ่มมีแววมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณครู
น้องเขาย้ายมาอยู่ที่โรงเรียน ตอนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ
ตอนเรียนปสอง
พอดีค่ะพอดี รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นชั้นปสอง
ครับ
แล้วก็ได้
อืม
ดูแววน้อง เพราะว่าในกิจกรรมร้องเพลง ก็ให้น้องมาร้องแล้วก็เห็นว่าน้อง เออ เสียงเสียงเพราะเสียงใสดีก็เลยฝึกสอนนะคะ
ครับ อืม
ป๊าด
ก็เลยส่งเข้าประกวดระดับ คัดจากโรงเรียนเสร็จแล้วก็ไประดับเครือข่ายแล้วก็ระดับ
ครับ
ครับ
เขต
เขต
พอได้เป็นตัวแทนเขตก็ไประดับภาค
ครับ
พอได้ระดับภาคก็ไประดับป้ระเทศค่ะ
โอ
ระดับประเทศก็ไปแข่งขันกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ถามน้องแนะนำตัวเองก่อนอ่ะเรียนอยู่ชั้นปไหนคะ
ครับ อ่ะฟังน้องอิงนะครับ
ชื่อเด็กหญิงรัตนาพร หอมหวน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ปหกแล้วโอ้อาจารย์อยู่แล้วตั้งแต่ปสอง
ตอนนั้นอยู่ปหก
ค่ะ
สี่ปีแล้ว
ค่ะ แต่น้องก็ได้สามปีซ้อนติดกันเลยค่ะ
โอ้ได้แชมป์อ่ะ
ได้ได้ระดับภาคสามปีซ้อนค่ะ
ระดับ
ครับ
ระดับภาคเนี่ยมาสามปีซ้อนชื่อเล่นชื่อน้อง
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง
เพลงที่ใช้ประกวดที่จังหวัดบุรีรัมย์ใน การในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่หกสิบห้านะครับจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็
หัตถกรรม หกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนะครับไปเราได้แชมป์มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่มาเรียนที่โรงเรียนบ้านนายูงที่อำเภอเขมราฐนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ป สอง เมื่อก่อนเรียนโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านไอทีค่ะ
ห้วยทีแถวๆเราแม่คุณครู
อยู่อยู่อำเภอตะการค่ะ
อ๋ออยู่ตามกลางนะครับก็ย้ายไปโรงเรียนแล้วก็คุณครูเริ่มเห็นแววก็มีการเพิ่มทักษะ
ค่ะ
โชว์สักหนึ่งเพลงเพลงอะไรเอ่ยเอาที่ได้แชมป์มาไหม
ค่ะ
ร้องเพลงอะไรคุณครู
อ่าสาวเพชรบุรีของอ่าพุ่มพวงค่ะ
สาวเพชรบุรีสักหน่อยสักท่อน
ครับ อืม
ผมจะร้องสักท่อนหนึ่ง
เวทีหลายเวทีที่จะให้น้องเขาไปแสดงอ่ะโชว์นะคะ
ครับ
ยังยังยังตอนนี้ยังไม่มีอ่าค่ะเพลงละ
ก็เก็บประสบการณ์ก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะก็เรียนอยู่แค่ชั้นป
ค่ะกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
หก เองแต่ว่าโอ้โหน้องอุ๋งอิ๋งฝันในอนาคตไม่ต้องถามเลยอยากฝันจะเป็นนักร้องอย่างแน่นอนมีอะไรพิเศษกว่านั้น
ค่ะ
อยาก อืม อยากมีวงเป็นของตัวเอง
มีวงวงที่ว่าคือวงลักษณะลักษณะไหน
วงแบบเหมือน
ทำวงดนตรีเลยนะฮะ
ค่ะ
มีวงดนตรีตัวเองเป็นนักร้องนำเป็นหัวหน้าวงมีเครื่องดนตรีวงใหญ่นะฮะคุณครู
ค่ะ
คุณครูเคยน้องเคยพูด
เคยคุยค่ะ
ก็อนาคตก็ยังอีกยาวไกลตอนนี้ก็อายุยังน้อยก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปอีกนะฮะก็ทุกฝ่ายนะก็ให้กำลังใจนะครับแล้วสิ่งที่น้องเขาจะก้าวต่อไปคุณครูทางโรงเรียนได้สนับสนุนอะไรยังไงต่อ
ตอนนี้ก็ส่งเสริมเขานะคะ ก็เวลามีกิจกรรมอะไรก็จะพาเขาเข้าเข้าไปอ่าแสดงความสามารถนะคะก็เรื่อยๆแล้วก็อ่าเขาจะชอบร้องเพลงแล้วเขาบอกว่าเวลาเขาร้องเพลงเขามีความสุขก็จะให้เวลาตรงนี้กับเขา
อืม
ครั้งแรกเลยที่น้องเขาได้รางวัลนะคุณครูเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ่าครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่ไปประกวดเวทีไหนได้รางวัลอะไร
ก็ระดับเครือข่ายนะคะก็ได้เหรียญทองค่ะ
งานนี้เลยใช่ไหม
โอ
ก็เริ่ม
้ครั้งแรกก็คือได้รางวัลระดับเครือข่ายเลยนะ
จากกิจกรรมตอนนี้ค่ะอ่าหัตถกรรมเขาจะเขาจะเลือกอ่าด้านวิชาการของแต่ละอ่าคนแต่ละกลุ่มประสบการณ์นะคะ
ครับ
อ่าใครมีความสามารถตรงไหนก็เอาไปแสดงเวทีนี้แหละค่ะ
อื ม
แล้วก็ทุกปีเนี่ยก็คือเข้าประกวดทุกปีไหมน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ทุกปีได้รางวัลทุกปีด้วย
ค่ะ
เหรียญทองใช่ไหมเขาเรียกเหรียญทอง
ค่ะเหรียญทองค่ะ
เหรียญทอง
ค่ะเหรียญทองถ้าได้ระดับคะแนนแปดสิบขึ้นไปก็ถือเป็นเหรียญทอง
เหรียญทอง
แต่ถ้าได้ที่หนึ่งคือก็ชนะเลิศ
อืมอันนี้เราได้ชนะเลิศ
ค่ะ
ไม่ใช่เหรียญทองอย่างเดียวนะ
ค่ะชนะเลิศได้เก้าสิบเจ็ดจุดสาม
ในบรรดาคนที่ผ่านเกณฑ์
คะแนนเกือบเต็มร้อย
จากกรรมการเนี่ยเขาเรียกเหรียญทอง
ใช่
แต่ว่าต้องมีหนึ่งแหละที่คะแนนสูงที่สุด
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับในในแต่ละปีนี่ก็ที่ที่เราแข่งก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
คราวที่แล้วนี่ที่ไหนครับ
ได้ที่สองค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่อ่ากรุงเทพนะคะ
ไปแข่ง
เป็นระดับประเทศนะคะเหมือนกัน
ครับ
แต่เขาจะได้ที่ที่หนึ่งของภาคแล้วทีนี้เขาก็ไประดับประเทศอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เราก็ได้ที่สองระดับประเทศ
อืม
ปีนี้เขาถือว่าเป็นสิ้นสุดอยู่ที่ภาคเลยก็คือได้ที่หนึ่งก็คือสิ้นสุดก็คือระดับประเทศไปเลยนะคะ
อืม
น้องเขาตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านนายูงอำเภอเขมราฐ
ค่ะ
นะครับอนาคตเรียนต่อที่นั่นไหมไปเรียนที่ไหนน้องอุ๋งอิ๋งไปเรียนที่ไหนดีจบป หก แล้ว
อยากเรียนที่โรงเรียนกัน
ที่ไหนนะที่โรงเรียนเดิมมีมหนึ่งไหมคุณครู
มีค่ะ
อ๋อมีคุณครูไม่ให้ไปแน่นอนที่อื่นความฝันของเราที่อยากจะได้รับการสนับสนุนอยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมตอนนี้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
เขามีปัญหาทางด้านครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ
อืม
มี
พ่อแม่เลิกกัน
มีอยากให้ใครสนับสนุนอะไรเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมไหมหลังจากนี้ไป
ก็เขาอยากใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องก็อยากให้มีผู้ที่เขาสามารถดูแลน้องอุ๋งอิ๋งได้ก็ก็ก็อยากได้ตรงนั้นนะคะ
ครับ
อย่างเช่น
ทุนการศึกษาก็ว่า
ค่ะ
ว่ากันไปนะครับหรือว่าสถานศึกษาหรือโรงเรียนไหนที่อาจจะชมรายการนี้แล้วเห็นแล้วเห็นแววของเราแล้วที่อยากจะผลการเรียนเป็นไงฮะที่ถ้าจะไปต่อที่โรงเรียนอื่น
น้องอุ๋งอิ๋งเขาเรียนดีค่ะได้ทุกวิชาค่ะ
ๆเก่งทุกวิชาด้วย
ค่ะเกรดสี่ทุกวิชาเลยค่ะ
โอ้
เก่งทุกวิชาเลย
ค่ะ
ชอบวิชาไหนเป็นพิเศษไหม
มัน
วิชาดนตรีเล่นอะไรได้บ้าง
ไม่ได้
ไม่ได้เลยแต่ว่าชอบร้องไม่เป็นไรร้องเพลงเก่งเล่นดนตรีไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับก็ในอนาคตก็อยากจะให้น้องๆน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่ารัตนาพรหอมหวนนะครับในอนาคตก็ใฝ่ฝันตัวเองอยากจะมีวงดนตรีของตัวเองแต่ว่าการเวลาก็จะช่วยพัฒนาน้องๆคงจะทิ้งท้ายตรงนี้น้องอุ๋งอิ๋งมีอะไรจะทิ้งท้ายร้องเพลงเก่งต้องพูดเก่งด้วยอยากพูดอะไรครับ หนูขอร้องเพลงอย่างเดียว หนูพูดแทนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะพูดแทนน้อง
ก็ อยากให้ อ่า ผู้ใจบุญ หรืออะไร คนที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ชอบในการร้องเพลงอะไรชอบเสียงเพลงนะอ่ามองฝากน้องอิงด้วยนะคะ
ครับ
อ่าเผื่อน้องอิงจะมีประสบความสำเร็จในชีวิตที่เขาตั้งใจไว้ในความฝันของเขา
ก็จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีนักร้องดังชื่อเสียง
ค่ะ
เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็น้องอุ๋งอิ๋งก็คงจะเป็นอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลงในอนาคตนะครับ
โอ้โหสุดยอดพี่น้อง ปรบมือปรบมือก่อนปรบมือก่อน เริ่มคุณครูเริ่มเห็นแววไปร้องเพลงตั้งแต่ปสอง จนถึงตอนที่น้องมานั่งอ่าออกรายการนะครับ ตอนนั้นอยู่ปหก กวาดรางวัลมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนแล้วก็ชนะเลิศสามปีซ้อนครับ ชนะเลิศสามปีซ้อน เราปีล่าสุดนะครับตอนที่น้องอ่าไปรายการนี้เนาะ ชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศ อืมที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วกะได้ไปนั่งฟังว่า ความใฝ่ฝันในอนาคตเนี่ยน้องอยากจะเป็นอีหยังน้องบอกว่าอยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเองน้องอยากเป็นนักร้อง อืม แล้วชอบมากเลยตอนคุณครูบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่งทุกวิชาได้เกรดสี่ทุกวิชา โอ้โห และก็คำอวยพรของคุณครูแล้วก็ของพิธีกรในวันนั้นนะครับที่บอกว่า เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอนาคตจะได้เป็น คนมีชื่อเสียง จะอยู่ในใจอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับแฟนเพลงตอนนี้เป็นจริงแล้วครับอุ๋งอิ๋ง เส้นทางชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหลายๆคนอาจจะรู้แค่ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนดังในตอนนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความสามารถอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเก่งอุ๋งอิ๋งน่ารัก แต่พอย้อนกลับไปดูหลายๆคลิปหลายๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับเราเราจะรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็นอุ๋งอิ๋งในวันนี้ไม่ได้ฟลุกเลยครับ ไม่ได้ฟลุกเลยครับมาเพราะความสามารถแล้วก็มาพร้อมกับ พรสวรรค์ของน้องและก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปได้คือบุญเก่าของน้องนั่นแหละครับส่งเสริมให้น้องมาประสบความสำเร็จในมือนี้ในวันที่ฟ้าเปิดในวันที่วันเวลาสถานที่จังหวะเหมาะเจาะกันมาเจอบอสโจยมนินทร์ผู้เป็นคนผลักดันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนน้องมีชื่อเสียงระดับประเทศโด่งดังไปถึงต่างประเทศในวันนี้นี่แหละครับพี่น้อง บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นแต่มันก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันจะไม่มีอยู่จริงนะ อย่างเรื่องบุญ บุญกุศล บุญที่ทรงน้องมาก ให้น้องประสบความสำเร็จ ชั่วข้ามคืนขนาดนี้ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีครับ โอ้โหอ่ะฝากติดตามกันต่อไปนะครับผมสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่อรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนี่ย ยังมีอะไรให้เราติดตามอีกเยอะ น้องยังมีความสามารถอีกเยอะเลยครับ มารอดูกันต่อไปว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้ จะทำอะไรให้เราทึ่งอีก จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นอีก แล้วน้องจะโด่งดังไปถึงขั้นไหน ผมจินตนาการไม่ออกจริงๆครับว่าความโด่งดังของอุ๋งอิ๋งจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ขั้นไหน อาจจะเป็นคนไทยคนแรกเลยก็ได้ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับภาคอีสานขนาดนี้มารอดูกันต่อไปนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็นำคลิปดีๆนะครับ ขอบคุณคลิปจากทาง ช่องเดี๋ยวนะครับ เอ็น บี ที ด้วยนะครับ ช่อง สิบเอ็ด เนาะขอบคุณครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ